สวัสดีครับนี่ก็เป็นวันที่ 5 ของการสร้างกล้ามเนื้อท้องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็ทำง่ายๆทำได้ทุกที่ครับผมเริ่มเลยนะครับผม ทำวันละ100ครับผม เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100โอเคครับผมก็ทำแค่วันละ100นะครับผม ใหม่ๆก็ทำวันละแค่20ครั้ง พักสัก1นาทีทำสัก5เซต เนี่ยครับผมอันนี้ยังไม่ค่อยคมมากนะครับนี่นะครับก็จะทำไปเรื่อยๆจะมาลองดูทำแค่ท่าเดียวจะมีซิกแพคได้หรือเปล่าครับผม เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ โอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนวันที่5สวัสดีครับ